เข้าที่ระวังไป <laughs> เร็วเร็วเร็วใครแตะมือแม่ก่อนใครแตะมือแม่ก่อนเย้น้องข้าวพี่หอม นี่ข้าวหอมออกมาเล่นกับเพื่อนค่ะ มาเล่นกับเพื่อนหน้าบ้าน สนุกใหญ่เลยค่ะเด็กๆตอนเย็นก็จะออกมาเล่นกันอย่างนี้แหละค่ะ เล่นกับเพื่อนๆ <laughs> น้องมาไม่ได้พี่หอมไปเอาน้อง
ไปจับน้องนะ นิดเดียว
<laughs> มาแล้วพี่หอมมาน้องมาแล้ว
มานะคะชูชูมาเร็วนะคะชูชูนะคะชูชูนะคะชูชู
<laughs> เย้ถึงแล้ว
นะคะชนะแล้ว
<laughs> ยัง เข้าที่ระวังไป <laughs> เร็วเร็วเร็วใครแตะมือแม่ก่อนใครแตะมือแม่ก่อนเย้น้องข้าวพี่หอมเย้ โอ้เก่งมากค่ะ <laughs> เหนื่อยยังคะ ยัง
แม่บอกว่าต้องพูดอะไร
เข้าที่ระวัง
อยู่ฝั่งนู้นสิ
โอเค
มา
โอเคโอเคดูท่าดูท่ารอบสุดท้ายแล้วนะรอบสุดท้ายแล้วเข้าที่ ระวังไป เร็ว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  เย้ ไปเข้าบ้านค่ะค่ำแล้วลูกไปค่ะ คุณค่ะ มาอะไรคะ ปิกาจูไหนเต้นยังไงปิกาจู
พี่กับพี่กระจู
<laughs> อร่อยไหมคะ
เป็นเจ้า
อร่อยแล้วทำไมหนูใส่รองเท้าอย่างนั้นล่ะลูก
เพราะว่าหนูเป็นรองเท้า คือรองเท้า
รองเท้าเจ้าหญิงเหรออย่างนั้นน่ะ อ๋อ มันเล็กแล้วหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะอู้เด็กๆไปเล่นกลับมาแล้วกินอาหารเย็นค่ะวันนี้กินอะไรคะวันนี้
ผักสลัด
กินผักสลัดเด็กๆกินสลัดโลค่ะ
แล้วเขาก็ตัวสูง
ไหนน้องข้าวตัวสูงยัง นี่กินผักโชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะร่างกายจะได้แข็งแรงค่ะ โอ้โห
ไม่ยอมกินผัก
<laughs> มีขนมด้วยค่ะวันนี้กินเด็กๆกิน มีเอแคร์เอแคร์ไส้ครีมใช่ไหมคะ
คนไม่ยอมกินผัก
ถ้าคนไหนไม่กินผักจะทำให้ยังไงคะ
ท้องผูก
ทำให้ท้องผูกใช่แล้วค่ะ อร่อยไหมคะ
ใช่
อร่อยกิน
รักกันได้หรือเปล่า ชาติได้หรือเปล่า ลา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  รักพับได้หรือเปล่า เอาไปเรียนได้ไห ลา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  อยากให้มีแต่ความรัก ต้องทำยังไง ต้องทำยังไง เอาแบบนี้กันดีไหม มาลองทำกัน One two three รักทีละนิดทีละนิด บอกรักกันวันละนิดวันละนิด แต่รักให้นานๆดีไหม รักทีละนิดทีละนิด บอกรักวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แค่สามคำ I love you รัก